ตาไม่ไปยิงปลาเหรอกลับมาแล้วเหรอ สวัสดีครับช่วงเย็นๆช่วงบ่ายๆ ก็ เดี๋ยวมาส่งงานของ พี่ที่จะมารับเองวันที่29ฮะก็ ให้พี่เขาดูงานก่อนว่าถูกใจไหม ถ้าไม่ถูกใจยังไงจะได้แก้ไขให้ ก่อนที่จะมาเอา29ทีนี้จะเป็นมือสอดนะฮะ ติดตัวดอท ในตัวราง ตัวนี้ ท้ายเป็นไม้ประดู่นะฮะ เป็นไกเซฟบน ลูกดอกใช้4 มิล ปีกนี้เป็นปีก15 4ปีก50 เซนนะฮะตัวนี้ จะเป็น roller ใน ข้างคาวนอก ส่วนตัวเก็บสายนี้จะเป็นสแตนเลส ของช่างวสันต์ ก็ตัวนี้ก็ใส่ตัว top ให้เลย ยึดน็อตปีกอยู่4ตัว ปีกจะเป็น roller ใส่ยางได้ ค้างคาวได้3เส้นแล้วก็เป็นติด roller ให้ด้วย ก็คือถ้าไม่ใส่ roller ก็สามารถถอดออกแล้วก็ ใช้เป็นปีกค้างคาว2เส้น3เส้นอย่างนี้ก็ได้ครับ อันนี้คือใส่50ยางตึงให้ดูฮะ ส่วนการลดน้ำหนักหน้าก็ของพี่เขาไม่เอารีดปลายเรียวเขาจะลดน้ำหนักหน้าประมาณนี้แล้วก็ ลบมุมด้านบนให้เพื่อให้การมองเห็นดีขึ้น ของพี่อะไรไม่รู้ ชื่อภาษาอังกฤษ ประมาณนี้นะฮะงาน roller ในค้างคาวนอก รางตัวนี้อยู่ที่130นะฮะชักอยู่ที่80ส่วนท้ายนี่เป็นไม้ประดู่นะฮะเป็นท้ายของ ช่างว่าว ไกนี้เป็นไกเซฟ แล้วก็ติด dot ตัวนี้ก็จะเป็น dot กระจกนะฮะ ตัวนี้ส่วนตัวรางนี้จะทำเป็นรางใส่ในตัวของ dot เลยลูกค้า สามารถสั่งเพิ่มได้ ถ้าไม่เอา dot ก็ถอดออกถ้าไม่ใช้ dot ก็สามารถถอดออกได้เลย มันจะเป็น dot ในตัวราง คือมันจะไม่เกะกะในการถอดออกแล้วก็เราสามารถที่จะใช้เป็น เหมือนยังไงอ่ะเหมือนเล็งรางได้ปกติ มันก็ยังคงสวยงามเหมือนเดิม เดี๋ยวถอดให้ดูครับ สำหรับท่านที่จะสั่งก็ดอทมันก็จะประมาณนี้ทีนี้เราก็สามารถที่จะถอดออก แล้วก็จะเป็นปกติอย่างนี้ อันนี้คือตัวใส่ดอท ยึดน็อตอย่างนี้ให้ด้านล่าง ไม่เกะกะฮะ เราก็สามารถเลงรางได้ปกติ ใส่ลูกก็ดันปกติครับ อันนี้ก็ เดี๋ยววันที่29ก็คงมาเอาครับก็เลยให้ลูกค้าดูก่อน ถูกใจไหม ต้องการเสริมอะไรเข้าไปอีกไหม พวกชุดสายของ สายพวกหูกวินอะไรเงี้ยฮะ ก็ประมาณนี้ตอนใส่ก็ไม่ต้องอะไรมากฮะคือเราใส่กล้องเราก็มันเป็นรางบล็อกของมันอยู่แล้วเราก็แค่สวมเข้าไป แค่สวมเข้าไปเฉยสวมไปปั๊บเนี่ยตำแหน่งอย่างนี้แล้วเราก็ยึด ตำแหน่งมันก็จะคงที่เหมือนเดิมเพราะว่า รางตัวนี้มันจะความละเอียดมันจะสูง มันการโครงเคงอะไรมันจะไม่มี คุณแค่ยึดน็อตที่อยู่กับตัวดอทให้มันแน่นก็พอ ฮะ เขย่าอะไรมันก็ไม่มีปัญหาในการที่จะร่วงเพราะว่ามันเป็นบล็อกที่ถูกทำมา พอดี ถ้าเราไม่ใช้เราก็ถอดออกได้เลย อันนี้คือตัว เป็นตัวมือสอดนะฮะที่ทำได้ส่วนตัวพวกกำคอไม่ค่อยได้ทำหรอกครับเพราะว่ามันยุ่งยากการติดตั้งการทำอะไรมันก็จะยุ่งยากก็จะเป็นทำตัวมือสอดเป็นหลักๆสวัสดีตอนบ่ายๆนะฮะ FC แล้วก็เพื่อนๆ เอาไม่ไปยิงปลาเหรอ เอาไอ้ต้าสวัสดีครับพี่ไพโรจน์ พี่วรวิทย์ นายวัด สัทธิรัตน์สวัสดีครับพี่วิรัต หนุ่มสปป.ลาวสวัสดีครับ พี่อะไรปาอะไรปัตดิตอะไรเนี่ยสวัสดีครับวินัยแสงไพศาลจิโกบ้านดงสวัสดีครับนิพนธ์พงศ พังเบนแขนลาย หนึ่งนาคำชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอสวัสดีครับพี่ พี่อะไรสแวนอะไรพี่ทอง พี่อะไรพี่ชัยลินเหรอ ตีขนใจเมืองสิงห์สวัสดีครับตอนบ่ายๆช่างเดียวิชัยท่อพัก ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้จะตัว 4,500 แต่ดอทนี้จะซื้อมาใส่ต่างหากทั้งดอททั้งขา ที่ทำให้เป็นสเปคนี้เลยบวกไป800ก็ตัวปืนมันพร้อมยิงอยู่ที่ 4,500 แล้วก็ทำ มีดอทแล้วก็ขาให้บวกไปอีก800ก็อยู่ที่ 5,300 พร้อมยิงอยู่ที่ 5,300 ลูกให้ไป4ลูกแล้วก็สายให้ไป2ชุดแล้วก็เป็นชุดเก็บสาย แล้วก็สาย PE ตัวนี้จะเป็นปีก roller นะพี่เป็นปีก roller ที่จะใส่ให้ไม่ใช่ปีกค้างคาวนะ ปีก roller แต่เดี๋ยวทำการติดให้ทีหลังอันนี้คือรีวิวให้เขาดูก่อน เป็นปีกค้างคาวไปก่อน สวัสดีครับพี่ชัยลิน ก็ทำตามคิวนะฮะ ส่วนตัว คอลเลคชัน3ก็ติดได้ ติด dot ได้ถ้าเป็นในตัวมือสอด ผมก็จะเอารางมันมาใส่ตรงนี้แหละ ก็จะเอารางมันมาฝังลงตรงนี้เพื่อให้มันนั่งดอทมันนั่งได้ ประมาณนี้ฮะ ก็ให้ดูประมาณนี้ปืนที่จะได้ส่งลูกค้า มารับเองวันที่ 29 ส่วนคิวงานที่เหลือผมก็ทำทยอยส่งให้เรื่อยๆนะฮะ งานก็ทำให้เรื่อยๆ ประมาณนี้ ส่วนลายลดน้ำหนักหน้าก็อยู่ที่ประมาณอย่างนี้นะฮะ ประมาณนี้ โอเคฮะก็ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะ ครับสวัสดีครับ